ครับผมกสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน คลิปก่อนนะครับคลิปก่อนหน้านะได้ลง แต้มให้นะแต้ม3ตัวบนให้แล้วก็จับชุด3ตัวบนนะครับให้ไปแล้ว ทีนี้ <coughs> เราจะมาดู บางท่านก็อาจจะยังไม่เห็นเนาะอันนี้เป็นชุด2ตัวเด้อ ชุด2ตัว8ชุดนะครับกลับด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุด3ตัวบนที่จับไว้นะครับ ที่จับให้นะครับ บางท่านก็บอกว่าหลายตัว บางท่านก็พ่อสวยนะครับ แต่จริงแล้วมัน น้อยกว่างวดที่แล้วเยอะนะครับ งวดที่แล้วนี่ ผมจับนะครับแต่ก็ยังดีที่ว่าเน้นไป468กับ611นะครับ งวดที่แล้วนี่ผมเน้นแต่ก่อนหวยออกเด้ไอ้611นี่ก็ได้แต่ว่ามันออก116คุณออกว่านะครับ เพราะว่าเลขเรามันเด่น6กับ1เนาะ <coughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ทีนี้ นะ ผมจะมาลงตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น จะบได้เขียนใหม่เด้อผมจะบเขียนใหม่นะครับเอาสูตรเก่านี่แหละทั้งหมดนั่นแหละนะครับ มาลงให้พี่น้องดูนะครับ เอาสูตรนี้นะครับ มันเป็นสูตรเก่านั่นแหละผมเรียกสูตรว่า3 2 1นะครับ ว่าผมใช้หลักร้อย หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบวกกัน แต่หลักร้อยนี่บวก3ครั้งหลักสิบบวก2ครั้งหลักหน่วยบวก1ครั้งนะครับ อย่างงวดแรกผมเขียนนะครับ5บวกกัน3ครั้งมันก็ได้15นะครับ4บวก4เป็น8แล้วก็ไปบวก4นะครับ5บวก8เท่ากับ13 13บวก4เท่ากับ7ได้เลข7ได้7กับ8นะครับมันออก79นะ งวดต่อไปก็เหมือนกันนะครับ9 3 27 9บวกกัน3ครั้งได้27ได้เลข7 7บวก7เป็น14นะครับ แล้วก็ไปบวก9 7บวก4เป็น11ได้เลข1 1บวก9เป็น10ได้0กับ1นะผลออก063อันเนี้ย มันมาได้ทั้ง110หน่วยนะครับแต่มันเป็นเด่น2ตัวเด้อเป็นสูตรเก่างวดที่แล้วก็ลงนะครับมันได้1กับ2นะ <coughs> มัน เดินต่อเนื่องนะครับใช้จริงมาแล้วมันบรุษนะครับ เพราะฉะนั้น งวดนี้ เอาปากกาสีดำนี่แหละกระซังมัน1นะครับ1บวกกัน3ครั้ง1 2 3อันนี้1 2 1นี่เหมือนกันนะครับ1บวกกัน3ครั้งเท่ากับเลข1 1บวกกันอีก2ครั้งเท่ากับเลข โอ้1บวกกัน3ครั้งได้เลข1คนว่า1บวกกัน3ครั้งเท่ากับเลข3 3เด้อ1บวกกัน2ครั้งเท่ากับเลข2บวก6เนี่ยถูกต้องนะครับ ถูกต้อง3 เพราะว่า1บวก1บวกกัน3ครั้งเท่ากับเลข3 1บวกกัน2ครั้งเท่ากับเลข2ข้อ3บวก2เป็น5 5บวก6เท่ากับ11นาน ตัวเด่นก็คือ1กับ2ตัวเดิมนะครับ1กับ2ตัวเดิมนะเด่น นะครับงวด ที่จะถึงนี้เดี๋ยวผมไปเขียนใส่ไอ้นี่ไว้ก่อน เด่น สูตรนี้ได้1กับ2เห็นไหม ได้1กับ2สูตรเมื่อกี้นี้นะครับเพราะ1พอเฮาบ่มีเลข2เพราะเลข1นะครับ แต่ไอ้191นี่คือสิบ่ออกดอก ผมบ่เคยเห็นแต่ว่าเลขออก191ออกอยู่ไอ้พวก3ตัวหน้า3ตัวหลังอาจจะเคยมีนะครับแต่ไอ้3ตัวนี้191ยังไม่เห็น อาจจะเป็น119 911ไปอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เด่น1กับ2เนาะมันเป็นสูตรง่ายๆละบ่ต้องซับซ้อนดอก อีกสูตรนึง นะครับ ก็คือสูตรนี้ นะ สูตรนี้มันก็เข้าที่เลข6นะครับ อันนี้มันเด่น10หน่วยอยู่เด้อตัวเนี้ย มันไม่ไปหลักร้อยเด้อมันเด่นแค่10กับหน่วยนะครับ มันเด่นแค่10กับหน่วย นะ อย่างงวดแรกนะครับงวดแรกเนี่ย มันได้4กับ5มันก็ออก ที่44นะครับ งวดที่2มันได้6กับ7มันก็ออก79นะครับ เป็นสูตรเก่า งวดที่3ได้5กับ6มันออก63วันนี้3บวก6เท่ากับ9ได้9กับ0มันออก95นะครับ ง่ายนะสูตร ไม่ใช่ว่าสูตรยากนะครับ6บวก6เท่ากับ12ได้2กับ3ออก603นะ มันเข้าที่10กับหน่วยนะครับอันนี้ได้ที่เลข2มันออก626นะครับ ตัวนี้ได้ที่เลข7กับ8มันออก481นะ ได้8กับ9มันออก598นะครับแต่ผมวงเอาแค่หลัก10นะหลักหน่วยก็มานะครับ งวดที่ผ่านมา ได้5กับ6มันออกที่116เพราะว่ามันเด่น10หน่วยนะครับ งวดที่จะถึง นะ งวดที่จะถึง เดี๋ยว เลขออกอย่างก็คือ ผมขอเขียนเอาแต่ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เขียนเอาแต่ ครั้งที่1เนี่ยผมใช้แค่ครั้งที่1ตัวเดียวเด้อ ครั้งที่1น่าจะเป็น104นะ นะครับ ครั้งที่1น่าจะเป็น104ใบผมอยู่ใส่ดอกผมลืม หยิบมานะมันอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะครับ เป็น104เราก็ใช้แค่หลักหน่วยนะครับใช้หลักหน่วยตัวเดียวไปบวก6คงที่ ซึ่งนะครับ งวดนี้มันจะได้4บวก6เท่ากับเลข0กับเลข1นะครับ ได้0กับ1นะพี่น้องบวกเบิ้งก็ได้นะครับ เนี่ยงวดแรกผมใช้8นะครับ8บวก6 0บวก6 9บวก6 3บวก6 6บวก6นะครับ5บวก6 7 1บวก6 2บวก6 9บวก6งวดนี้นะครับ4บวก6นะครับ4บวก6เป็น10ได้0กับ1นะครับ พี่น้องเห็นตัวชนแล้ว เอาแล้วเอาแล้วได้0กับเลข1นะเพราะฉะนั้น1นะครับเนี่ยเป็นที่ไปที่มาที่ว่าผมบตัด นะวันนี้ผมไม่ตัดก็คือ0ก็เด่นนะ1 1ก็มีอยู่2สูตรนะครับ ถ้า1มานะครับ อาจจะนะครับ141นะ แล้วก็ โอ้ เดี๋ยว เจอ อันนี้ก็เด่น10หน่วยไอ้งวด คลิปที่แล้วผมลงให้เบิ้งแล้วมั่งนี่ นะใช้แค่ อันนี้ก็เด่นบนนะครับเป็นเดี๋ยวนะ7มาหลัก10 6หลัก10 9หลัก10 3หลักหน่วย2หลัก10 8หลัก10 9หลัก10งวดที่แล้วได้6หลักหน่วย วันนี้นะครับ ได้6กับ7ได้6กับ7เด้อ ก็คือ ใช้2ตัวบนนี่แหละไอ จริงๆเป็น3ตัวใช่ไหมแต่ผมใช้แค่2ตัวนะครับ9บวก8เท่ากับ17เอา7ไปบวก9คงที่นะครับ8บวก1เป็น9เอา9ไปบวก9คงที่มันก็ได้8กับ9 6กับ7งวดนี้นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก9ของที่ได้6กับ7นะ ได้6กับ7นะครับ ได้6กับ7เด้อ แล้วนะครับ แล้ว <coughs> ไอ้เจ้า6กับ7เนี่ย นะ อันนี้ไปได้ทุกสูตรเนาะ เอาสูตรนี้หยิบสูตรนี้ดีกว่า ไอ้สูตรข้อหนึ่งนะผมขอย้อนสูตรข้อหนึ่งมันจะมาแค่10กับหน่วยนะครับ4เห็นไหม10กับหน่วยเท่านั้นนะครับ6กับ7นี่7มาที่หลัก10 6ก็หลัก10 9หลัก10 3มาที่หลักหน่วยนะครับ2หลัก10 8หลัก10 9หลัก10วันที่แล้วได้6นะได้5กับ6ซึ่งมันออก1 1 6มันมาที่หน่วยเด้องวดนี้ได้0กับ1นะ10หน่วยเนี่ยเป็น0กับ1ใช่ไหม10หน่วยเนี่ยเป็น0กับ1จำไว้นะ แล้วก็ ไอ้สูตรนี้ก็เหมือนกัน นะ เอา2ตัวบนมันเนี่ย10หน่วยบนนี้บวกกันแล้วก็บวก9คงที่มันก็มา10หน่วยเด้อ ไหมได้ที่เลข7 6หลัก10นะครับ9ก็หลัก10 3หลักหน่วย นะ2หลัก10 8หลัก10 9หลัก10วันเมื่อกี้ได้6กับ7มันก็ออก1 1 6นะครับ วันนี้มันได้6กับ7อันนี้ก็10หน่วยเหมือนกันนะทีนี้เรียกว่ามันไม่ชนนะครับ อันนี้ได้6กับ7อันนี้ได้0กับ1ถ้านะครับ ถ้าเกิดว่า ในนี้ ของเรานะครับมีตัวใดตัวหนึ่งหลุด นะ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหลุด มันจะเป็นเลข เขียนใส่นี่แล้วเนาะ0 7 1 7 0 6 1 6อ่ะตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดสูตรนี้หลุดนะแต่จริงๆผมก็ยังมั่นใจว่า9กับ4เดินอยู่ ถ้าเกิดมันหลุดพี่น้องก็เห็นว่าไอ้10กับหน่วยงวดนี้มันไม่ชนนะครับมันไม่ชนมันออก06 07หรือ16 17เป็นเลขตัวเดิมนะครับเป็นเลขตัวเดิมซึ่งถ้าออกตัวเดิมก็หักปากกาเซียนพอสมควรนะครับอาจจะไม่ใช่116หรอกอาจจะเป็นตัวอื่นนะ ถ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น16ออกอีก นะครับเราก็ต้องจับให้มันได้แต้ม1กับแต้ม6นะครับ ถ้าแต้ม1กับแต้ม6มันก็ต้องเป็น เนี่ย ว่า1กับ6เนาะอาจจะเป็นคู่โต๊ดตัวนี้นะครับ เพราะว่า1กับ6อยู่นี่แต่1กับ6มันเป็น10หน่วย นะครับ1กับ6มันเป็น10กับหน่วยอยู่แล้ว9เนี่ยอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็คือ916อย่างนี้นะครับมันเป็นได้หลายรูปแบบนะครับ แต่ไอเจ้า2ตัวเนี้ย สูตรที่ผมให้เบิ้งนี่มันปักหลัก10กับหน่วยของมันอยู่แล้วแล้วมันไม่ชนกันนะครับ มันไม่ชนกันถ้า จะเอาทีละสูตรนะครับอันนี้ผมจับประกบ2สูตร2สูตรนี้เพราะว่ามันเข้า10กับหน่วยนะอันนี้ก็10กับหน่วยของเรานะครับ เขาทุกงวดคือกันตัวเนี้ย ทีนี้มันไม่ชนนะครับ เนี่ย ผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันเนาะ ใบเดียวพี่น้องเบิ้งบ่เบิดขออนุญาตจับเป็นเลข วินนะครับ9กับ4นี้มาตัวละ9กับ4มาตัวนะครับ0กับ1 6กับ7อย่างนี้นะครับแต่มันมาอย่างละตัวนะ ไอ้6กับ7นี่คู่มา1ตัว0กับ1มา1ตัว9กับ4มา1ตัวนะครับมันอาจจะเป็น2ตัวหรือ อาจจะนะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง กลายไปเป็นหลักร้อยอาจจะมาครบ ทั้ง3ตัวบนเลยก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่าประมาท จาก8ชุดเป็น9เป็น10เป็น11เป็น12ชุดแล้ว นะครับ12ชุด <coughs> ไม่จับก็ไม่ได้นะครับพี่น้องก็เห็นอยู่ว่า ไอ้เจ้า10กับหน่วยนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันแล้วมันไม่ชนนะครับอันนี้ก็สูตรหลักของเรามันก็ไม่ชน นะ ซึ่งถ้า4มา ไอ้0กับ1ผมก็จับอยู่นะมันก็เป็นนี่ไง40 41นะครับถ้าเกิดมากับสูตรนี้นะ ไอ้0กับ1ถ้าเกิด0กับ1มากับสูตรนี้ มันก็จะเป็น40 41นะครับแล้วก็90 91อย่างนี้ นะครับ หรือว่า6ตัวนี้จะมามันก็ผมก็จับ 96ไว้นะครับเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือสรุปก็คือเอาสูตรเด่นมาให้นะเอาสูตรเด่นมาให้ดูผมเขียนใช้ใบเดียวกันนี่แหละสูตรทุกสูตรนะ แล้วก็เนี่ยไอ้เจ้าโครงสร้างนี้เห็นไหม มันจะมี06 07แล้วก็16 17เป็นเลขตัวเดิมด้วยนะครับโครงสร้าง2ตัวบนล่างเนี่ย นะเพราะทิ้งไม่ได้ผมก็เลยต้องจับ06 07 16 17ให้อีกนะครับ ถามว่า90 91 95 96มีนะครับ อยู่ในชุดโครงสร้างเนี่ย95 96 90 91อ่ะมันเป็นตัวกลับนั่นแหละก็ช่างมันนะครับแต่มันอยู่ในชุดโครงสร้างนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็พี่น้องขอลาวมานะลาวผมยังไม่ได้คำนวณเด้อ ลาวนี่ยังไม่ได้คำนวณนะครับแต่ลาวพัฒนางวดที่แล้ว เลข6หาง เดี๋ยว อาจจะเป็นช่วงเย็นถ้าไม่ช่วงเย็นก็จะเป็นเช้าวันจันทร์เด้อไอ้ลาวพัฒนานะ ยังไม่ได้คำนวณเด้อเอาชุดเด่นมาฝากให้พี่น้องไปตัดสินใจว่า มันไม่มีสูตรใดผิดพี่น้องก็เฮ็ดเองได้นะครับมันเป็นสูตรง่ายๆ มันไม่ได้บวกจนปวดหัวหรอกนะครับ สูตรผมเอาแบบแขนๆเอาแบบง่ายๆเอาแบบเห็นๆ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็ คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ